ไหนล่ะ อุ้ย
ขอทั่วแน่ขอทั่วแน่ หยัง
ไอ้ที่วายมาทำว่ากูเรื่องกดเล่น
เอา
ไอ้โดนๆน่ะ
อ๋อโอ้เอาไหมลูกพี่ขอทั่วดู หน่วยนึง เอาไหมเด้อ
เอินละ เลิศ
กูหนาว
ป้าเตะ
ไปก็ได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาครับ
พอยัง บ่ได้เล่นแล้วมันให้อันถ่ายวิดีโอให้มันอยู่นี่
แม่แม่แม่ เดี๋ยวเดี๋ยว
วิเนาะฮือเอาพอยังนี่พอแล้ว